วันนี้ก็ทีมงานโน้ตบุ๊กสเปคยกพลขึ้นบุกงาน Commart Comtech นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรโมชั่นในงานต่างๆเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยมีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับตามมาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่วนดูในส่วนของบูธ Lenovo ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเน้น hard sell เหมือนเดิม ไม่ได้มีโชว์ product สินค้าอะไรใหม่มากมายนะก็ธีมบูธจะเป็นสีส้มๆ ตัวอักษรสีขาวเหมือนเดิมบูธจะตั้งอยู่ที่หน้าทางเข้าตรงลานจอดรถครับคราวนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปที่บูธเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าตัวซีรีส์ของ Lenovo ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง นะอันนี้คือโบชัวในงาน Commart เรามาลองดูก่อนว่าโบชัวในงาน Commart เนี่ยซีรีส์ทั้งหมดตัวโน้ตบุ๊กของ Lenovo เนี่ยจะมีซีรีส์บ้าง ซีรีส์แรกคือซีรีส์ S ซีรีส์ S เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Netbook นะก็จะมีตั้งแต่ เอส สิบ สาม ที่เป็น Netbook ธรรมดากับ เอส สิบ สาม ที่เป็นแท็บเล็ต ก็คือราคาก็ตัวล่างสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ตัวท็อปที่เป็นแท็บเล็ตก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย อันนี้เป็นราคาที่ไม่รวม แวต แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูไปต่อลองกันดูว่าได้ราคาเท่าไหร่ step ต่อไปก็มาดูในส่วนของ G Series G Series เนี่ยก็จะเป็นรุ่นราคาประหยัด นะก็สตาร์ทตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับไปสูงสุดที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้เป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า สี่แปดศูนย์ เอ้ย สี่ห้าศูนย์ ครับแล้วก็จะมีตัว V Series อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าดีไซน์จะสวยมากน้อยแค่ไหน ส่วน ถัดมาก็เป็นตัว C หรือ Z นะก็ไม่ได้ Z อย่างชื่อ ตัว C หรือหรือ Z เนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องของความบางและเบาเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีดีไซน์ สตาร์ทตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ซึ่งตัวนี้จุดเด่นมันคือ สิบสาม นิ้วแต่มี Drive ซี ดี แล้วมาดูหน้าต่อไปอันนี้จะเป็น All in One พวก พี ซี นะครับข้ามไปจะเป็นส่วนของ U Series U Series เนี่ยก็ย่อมาจากพวก Ultra Thin ก็คือเน้นบางและเบามาก ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวของ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะซีรีส์สุดท้ายเนี่ยเป็น Y Series คือเน้น Performance เป็นหลัก ก็จะมีอย่างเช่นพวกซีรีส์ วาย สี่หกศูนย์ ที่เรารู้จักกันดี ขายดิบดีเทน้ำเทท่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วเริ่มตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แล้วก็ สองหมื่น สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับเดี๋ยวลองลองไปดูที่บูธกันดีกว่าว่า เขามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆกันบ้าง ไอ้ดูจากภาพแล้วคนก็ค่อนข้างพลุกพล่านพอสมควร
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเน็ตบุ๊กนิดนึงครับเน็ตบุ๊กของ Lenovo ตอนนี้มีตัวที่เป็นไฮไลท์คือ เก้าพันเก้าร้อย ถูกสุด
ใช่ค่ะเก้าพันเก้าก็คือตัวนี้จากหมื่นเก้าร้อยเหลือเก้าพันเก้าลดหนึ่งพันบาทอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือจะมีได้แรมกิกหนึ่ง
โอเค
ซี พี ยู จะเป็นอะตอม N ห้า
ตัวใหม่ล่าสุดเอ็น ห้าศูนย์
ใช่ตัวใหม่ล่าสุด
โอเค
แล้วก็ฮาร์ดดิสก์สามร้อยยี่สิบด้วยอะค่ะ
โอเคมีสองมีสี่สี
สีสีชมพ
สี
ู ก็เป็นลายดอกไม้แล้วก็มีม่วง
อ๋อ
สิบสองนักษัตรค่ะ แล้วก็มีขาวขาวมุกนะคะ ตัวนี้จะไม่เหลือง
โอเคเป็นขาว
เป็นข้อดีของมันแล้วก็มีดำ
คือไม่เหลืองเลยใช้งานได้
ใช่ค่ะ แบตเตอรี่ไม่ยื่นด้วยหกเซลล์
อ๋อ ถ้าเหลืองเปลี่ยนได้
อ๋อค่ะ
หรือเปล่าคะโอเค
ซิลิโคนครอบไว้ไม่เหลือง
ซิลิโคนเข้าไป
ใช่ ไม่ใช้ก็ไม่เหลืองเหมือนกัน
โอเคก็ดู touch touchpad นะครับเอ่อตัว mouse pad หรือว่า mouse pad มีดีไซน์ค่อนข้างดีก็คือเป็น pad เดียวกันหมด ถ้าจะกดก็คือกดได้เลยจากขอบมุมค่อนข้างที่จะง่ายสะดวก
ใช่
นะครับ
คีย์บอร์ดดีไซน์ดีค่ะ
อ๋อโอเค ดีไซน์เป็นปุ่มโค้งเว้า ดูกิ๊บเก๋
ใช่ ใช่
นิดหน่อย
ไม่เป็นอันตรายต่อเล็บด้วย
โอเค แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวแท็บเล็ตแต่ที่ร้านไม่เอามาโชว์
ได้มาใช่
โอเค
อันนี้จะเป็นพวก
นะ
touch screen ค่ะ ได้เป็น touch screen ด้วย
อ่า touch screen โอเคครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเน็ตเอ่อโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กตัวที่สูงที่สุดคือรุ่นนี้คือ จี สี่หกห้า ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel เอ้ย เอ เอ็ม ดี
เอ็ม ดีค่ะ
ผิด เป็น เอ เอ็ม ดี ทู พี สามสองศูนย์ เอ็กซ์ทู
ใช่ สองจุดหนึ่ง แรมสองกิกค่ะ ตัวนี้สามารถอัปเกรดแรมได้ถึงแปดกิกอะค่ะ
โอเค
เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แล้ว
ลดสุดๆแล้วโปรโมชั่น หมื่นสองพันเก้าร้อย เต็มที่ รวม แวตเรียบร้อยจ่ายเงินสด
ใช่ เออ
ลดอีกไหม
อ๋ออันนี้พิเศษแล้วจริง
พิเศษแล้วเงินสดก็เท่านี้
ๆ นิดนึง
ได้อีกนิดนึงไหมอีกนิดนึงสำหรับ user เอาเพิ่มนิดนึง
เพิ่มอีกนิดนึง
โอเค ร้านอื่นครับ <laughs> โอเค
อ้าว จะดูในกรณีพิเศษ case by case
อ่าโอเคโอเคแบบนี้ก็คือยังยังมี gap อีกนิดหน่อย เพราะได้ก็มาต่อรองเอาเอง
ใช่ค่ะ
โอเค ก็มาหาน้องเต๋าได้นะ อยากได้ลดอีกนิดหน่อย
อันนี้ห้าร้อยค่ะกิฟต์เซ็ตการ์ดจอ
อันนี้น้องคะ โอเค
แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่า test ตัวเล่นเกมได้ แต่ว่าถ้าปรับ
โอเค
low นิดนึงค่ะ มันก็เล่นได้ในราคานี้
อ๋อ
เล่นเกมดูหนังฟังเพลง
อืม ก็จะมีไอตัวนี้เราได้ทำการ preview ไปแล้วนะครับ ใน Notebook Spec ก็ลองเข้าไปดูได้ตัว จี สี่หกห้า โอเค แล้ว step ต่อไปก็คือรุ่นตัว G
จีสี่หกศูนย์
ก็ยังเป็นซีรีส์ G อยู่ จี สี่หกศูนย์
แต่ว่าตัวนี้จะมาใหม่ค่ะ มาในงาน Commart เลยก็รับงาน Commart ก็คือจะได้เป็นตัว
อ๋อ โอเคล่าสุด
glossy แบบ body สวย
อ๋อ โอเค body glossy เงา
ใช่ ดีไซน์เหมือน Z เลย
โอเค ดีไซน์เหมือน Z Series
ราคาประหยัดแต่ว่าดีไซน์สวย
นะ อืม นะครับ
ก็เนี่ยค่ะ P หกพันหนึ่ง ซี พี ยู ตัวใหม่ สองจุดศูนย์ แรมสองกิกเหมือนเดิม พันห้าร้อย เน้นดูหนังฟังเพลงค่ะ พิมพ์งานใช้งานก็โอเค
ไปอืมไอราคาหนึ่งสี่หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยรวม แวต เหมือนกัน เรียบร้อยจ่ายสด
โอเค
ได้สำหรับแฟนโน้ตบุ๊กสเปคให้โอเคเลย
โอเค
โอเคแจ๋วมาก
ดูสเปค ตัวนี้มีโปรโมชั่นฟรีแรมด้วยค่ะ
โอเคนะครับไอตัวนี้เป็น สี่หกศูนย์
ใช่
ครับ
ก็จะมาเป็นตัวนี้อีกกัน body เหมือนกันแต่ว่า
อ่าตัวนี้เป็นเอ่อ
คอยสาม
โอเค เป็น Core ไอ สาม ก็คือ ซี พี ยู สูงขึ้น
ใช่โปรโมชั่นฟรีแรมสองกิก
body เป็น glossy glossy เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ body เหมือนกัน
อ๋อ โอเค ราคาเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
พันเก้าร้อย
นะครับ นี่คือตัวของ G Series
ค่ะ
อันนี้เรามาดู
อยู่
ซีรีส์ต่อไปคือ U Series
ใช่ เน้นดีไซน์ดีไซน์บางเบาอะค่ะ
อ๋อ โอเค
บางเบา บางจริง
U ที่บอกไปนะ อุล ultra thin ก็คือรู้ถึงความบางของตัว
ๆบางมาก
body นะครับ ค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างเบา
ไอเจ็ดเหรอ ซี พี ยู แรงค่ะ Core ไอ ห้า สี่หกศูนย์ สองจุดห้า เป็น Turbo Boost ด้วยสอง
อ๋อ โอเค Core ไอ ห้า ซี พี ยู ค่อนข้างแรงนะ สี่หกศูนย์ อันนี้มี วี จี เอ ไหมครับ อ๋อ วี จี เอ
ค่ะ
on board
เป็น onboard กราฟิก onboard แต่ว่าตัวนี้จะได้แรมเยอะหน่อยสี่กิก
โอเค อ่า อืมแต่ดูหน้าตาแล้วค่อนข้างมีดีไซน์เหมือนกันกิ๊บเก๋ body
สวยค่ะ
แต่เป็นลายโมเสส
ค่ะซื้อได้ในร้านเซ็นทรัลอินเตอร์
พื้นในห้องครัว อ๋อโอเคโอเค ร้านนี้ฮะเซ็นทรัลอินเตอร์
ค่ะเซ็นทรัลอินเตอร์ค่ะ
มาซื้อได้นะครับ อันนี้ U U จบไปแล้ว ต่อไปอีกนิดนึงคือ Z Series
อ่าตอนนี้โปรโมชั่น Z Series ก็คือในงานก็จะได้ประกันเพิ่มในสองปีทุกรุ่นนะคะ
โอเคครับ
อ่ามีทั้งการ์ดจอ on การ์ดจอแยก ถ้า Core ไอ
อืม
ห้า ก็จะได้ตัวกราฟิกกิกหนึ่งด้วยการ์ดจอเป็นกิกหนึ่ง
อืม โอเค
แรมสี่กิก
ราคานี้รวม แวต หมดแล้วไหมครับ
เงินสด
เงินสดได้ โอเค พิเศษให้กันโน้ตบุ๊กสเปคนะครับ มาซื้อโน้ตบุ๊กสเปค
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เอ่อจะมีตัวนี้รู้สึกตัวใหม่ล่าสุดเลยของ Core ไอ สาม ถูกไหมฮะ ไอ สาม สามแปดศูนย์ ตัวท็อปสุด สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มาพร้อมกับเอ่อตัวนี้มี วี จี เอ ไหมครับ
การ์ดจอ onboard
ต่อก็จะ on board โอเค
onboard
ตัว
สายบางค่ะ
Z Series Z Series นี่จุดขายนี่อยู่ตรงไหนครับ
ดีไซน์บางค่ะ ถ้าเป็น แซด สามหกศูนย์ ก็คือหน้าจอขนาดเล็กพกพาสะดวกค่ะ
โอเค
แล้วก็ดีไซน์สวย
นะครับ ดูดีไซน์
ใช่
นี่
จะสวย
Z Series Notebook Spec ก็มีรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ยังไงลองติดตามรีวิวดูได้ น้ำหนักค่อนข้างเบาพอสมควร แล้วก็มี สิบสาม นิ้วที่มี โอ ดี ดี หรือ Hard Disk เอ่อโทษครับหรือ ซี ดี ROM ด้วยนะครับส่วนโปรโมชั่นของบัตรเครดิตเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของ First Choice แล้วก็กรุงศรี ยี่สิบ Cashback ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซิตี้แบงค์
นะแล้วก็ Citibank มี Cashback สามเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้จ่าย หมื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของที่บอกไปก็คือ First Choice ได้ หก เดือนสูงสุด
บี ศูนย์เปอร์เซ็นต์แปดเดือน
เอส ซี บีแปด
เอ่อ
เดือน
กสิกรแปดเดือน
กสิกรแปด เดือน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็ยังไม่หมด ยิ่งกว่านั้นยังมีโปรโมชั่นพิเศษสุดคือซื้อรุ่น Y กับรุ่น Z ได้ประกันเพิ่มเป็น
แปด
สอง ปี
ค่ะ แล้วก็รุ่นรับด้วย
ปีแรกจะเป็นของอินเตอร์ ปีที่สองเป็น local ก็คือในนี้แล้วก็ยังมีรุ่นลับ
ใช่ค่ะ โน้ตบุ๊กวันละ
โน้ตบุ๊ก วาย สี่หกศูนย์ เมื่อซื้อเสร็จเนี่ยเอาใบเสร็จไปแลกที่ซุ้มของ Facebook
ค่ะ
ลงทะเบียน แล้วก็ได้ lucky draw
ค่ะ
แจกโน้ตบุ๊ก วาย สี่หกศูนย์หนึ่งวัน
ค่ะ
หนึ่งตัว
ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะได้พวกของพรีเมียม
โอเคครับ
ติดมือไปด้วย
อืม
ตัว
โอเค สุดยอดเลยครับบูธ Lenovo ร้านเซ็นทรัลอินเตอร์ น้องเต๋ามาหาได้บอกโน้ตบุ๊กสเปคได้ราคาพิเศษ โอเค ขอบคุณน้องเต๋าครับผม ครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้มันเป็นมันมาแบบ
อ๋อ
standard มันจะมีสีแดงครับ สีแดงก็จะลักษณะก็จะเป็นตัว ใช่
แดง glossy แดงเงา
แดงมันจะเป็นแดงแบบแบบแดงเงาอ่ะพี่แบบแดงสดๆเลยอ่ะ
อ๋อ แดง แดงเงา อ๋อเหมือนรุ่นนี้ป่ะ
อ่าใช่ครับแต่ว่ามันจะเป็นลายอย่างเงี้ยครับแต่เป็นสีแดงครับ
โอเค อ๋อ
ใช่
ยู หนึ่งหกศูนย์
แล้วก็จุดเด่นก็เน้นที่การระบายความร้อนพี่แล้วก็ปุ่มที่มันยื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยจะทำให้ทำงานแตกต่างกัน
อ๋อ
เนี่ยครับอืมครับผม
โอเค ได้
แล้วก็มี eSATA มี จี วี เอ แล้วก็มีพอร์ตตรงนี้ก็จะมีพวก ยู เอส บี
โอเค
กันหนึ่งปีครับหน้าจอ แอล อี ดี backlight พี่กินไฟน้อยครับภาพคมชัดกว่า แอล ซี ดี อ่า
โอเคครับตัวนี้น่าสนใจทีเดียว Core ไอ สาม สามแปดศูนย์ นะครับ
ใช่ครับ
เต็มที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเงินสด
เจ็ดร้อย ใช่ครับเงินสดครับ
โอเค
แต่ถ้าเป็นบัตรก็ต้องรอฟรีชาร์จให้ได้
อ๋อโอเค ได้ครับ
อ๋อดีมก็สวยด้วยพี่แบตก็ใช้ได้นานครับอ่า
อืม
ถ้าใช้งานจริงอยู่ที่ สี่ห้า ชั่วโมงสบายสบายเลย
ก็รุ่นนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ฝาหลังค่อนข้างสวย แล้วก็น้ำหนักเบาบาง
แบตใช้ได้นาน
แบตกี่ชั่วโมงครับ
คือตัวนี้คือไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแน่นอน
ห้าชั่วโมงโอเค
ใช้งานทั่วไปนะ
ใช่อ่ะฮะ โอเค อ่ารุ่นนี้น่าสนใจทีเดียวแล้วต่อไปนี่จะเป็น Think นะอันนี้เป็น ThinkPad ThinkPad ก็ ราคาก็ ขายแบรนด์เล็กน้อยแต่ก็มีความคงทน เพิ่มเข้ามาให้ หลักๆก็จะ น่าจะครบทุกซีรีส์หมดแล้วนะก็คือจะมีทั้งส่วนของที่บอกไปแล้วก็จะมี ThinkPad ในงานด้วย ThinkPad เนี่ยจะชอบมากคือตรง Touch ถ้าเห็น Touchpad เนี่ยตัว ของปุ่ม เนี่ยจะอยู่ตรง body เดียวกันเลยทำให้เวลากดเนี่ยง่ายมากสามารถกดได้เลย แล้วก็มีปุ่มอยู่ตรงกลางเนี่ยที่ไว้คลึงเมาส์ได้เนี่ยปุ่มนี้จะใช้งานได้สะดวกมากถ้าคนเคยลองใช้นะฮะ อันนี้ก็ภาพรวมทั้งหมดในส่วนของบูธ Lenovo นะครับ